สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สื่อจะมาสอนทำอาหารเองที่บ้านเนาะ ซึ่งอย่างแรกเราก็ต้องนำข้าวสวยเนาะ ข้าวสวยแล้วก็ตอกไข่เอาไว้ใส่ผักใส่กระเทียมนู่นนี่นั่นแล้วแต่ตัวเองเนาะ ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะ แล้วก็แล้วก็ใส่ข้าวลงไปในไข่ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็คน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 เนาะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ แล้วก็เทข้าวอันนั้นลงไปเนาะ แล้วก็ทำให้มันสุกก่อน ปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็นเล็กๆแบบนั้นก็ได้ เทลงจานแล้วก็กินได้เลย มันก็จะเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นนะ ที่ญี่ปุ่นเขามีกันกินแบบนี้อร่อยมากเลยนะ รู้ไหม สื่อคิดว่ากินแบบนี้เราเราไม่ต้องออกไปข้างนอกซื้อของก็ได้ เรามาทำที่บ้านก็ได้กินเองก็ได้เนาะ เพราะตอนนี้มันโควิดเนาะ ซึ่งตอนนี้สื่อก็ต้องไปแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เนาะ นี่ก็คือบันนี่เนาะ บ๊ายบาย